เก็บลูกพรุนไปตากแห้งอีกเพื่อนๆ เห็นแดดดี2 วัน 3 วัน แต่มันสุกมากแล้ว มันจะแห้งหรือเปล่าล่ะ ทีนี้มันจะชำ วันก่อนตากมันยังไม่สุกมาก ยายไม่เก็บอีกแล้วนะเนี่ย ไม่แช่แล้วนะ แช่ไว้10 กว่าถุง 10 กว่าถุงก็จะกินหมดแล้ว <laughs> แต่ดูก่อน ถ้ามีที่ว่างก็จะเก็บแช่อีก เสียดายมัน ยายขอเก็บก่อนเด้อ ปีนบันไดมานะชุดนี้ นี่ได้แล้วเพื่อนๆ ไปเก็บไข่ ไปดูมะเขือเทศด้วย แม้วันนั้นเขาสั่งไข่สามแผง ไก่ยายเกเร <laughs> ไข่ขาด ที่ไม่มีคนสั่ง ไม่เห็นจะขาดเลย เอ๊ะทำกันได้ เขาสั่งไข่30 ฟองได้ให้เขาแค่20เองวันนั้น จะหนาวแล้ว เดี๋ยวยายจะไปหากระถางมาชำไว้แล้วเนี่ย โอ้เหลืออีกตั้ง2 เดือนอะกว่าจะถึงวันนั้นไม่ใช่มันจะไอ้นั่นหมดบ่นี่ เดี๋ยวต้องหาตัดยอดมันให้มันขึ้นมาใหม่ก่อน จะชำไว้เอาไปปลูกบ้านเรา ดูเยอะแยะเลย ไปเก็บก่อนนะ อันนี้จะเอาไปต้ม เอาไปต้มแช่ไว้ทำซุปทำอะไรเนาะโอ้ยเอาไหนที่มันสุกมากๆก่อน เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อโอ้ยยังเหลือเยอะมากเลยอันเขียวๆ จะสุกทันไหมเนี่ย จะสุกทันไหมเนี่ย ดูสิเนี่ย จะสุกทันไหม จะสุกทันไหม หนาวมาแล้ว ขอเก็บก่อนเด้อเพื่อนๆ ได้แล้ววันนี้ โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เมื่อกี้ไปเก็บถั่ว ถั่วที่ยายเอาเมล็ดไว้อะนะ ไม่รู้อะไรมาจิกกินหมดเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปหรือว่าได้ถ่ายจำไม่ได้แล้ว เนี่ยมันมากัดกินอย่างเงี้ยนี่ อันอย่างงี้มันก็ยังกัดเลยนี่ เห็นไหม ไม่รู้อะไรมากัดกินเมล็ดถั่ว ของยายมันได้อยู่พัน แต่มีเพื่อนเขาขอไว้ตั้งหลายคนนะ จะได้ให้เขาหรือเปล่าล่ะ นี่วันนี้ก็ได้แค่นี้แหละ เข้าบ้านแล้วนี่ โอ้ย อะไรมันจะมีความสุขขนาดนั้น เพื่อนๆดูสิ ไปทำกับข้าวกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะหั่นลูกพรุนตาก แล้วก็มะเขือเทศก็ต้มมั่ง แช่แข็งมั่งเนาะ